สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Idle Adventure ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิว Dracula สัตว์เลี้ยงที่ไม่สามารถที่จะหาได้ทั่วไปจากการเปิดกาชา แต่ว่าจะต้องนำเอาสัตว์เลี้ยงกรอบทองตามที่กำหนดเนี่ยไปทำการแลก หรือว่าสัตว์เลี้ยงกรอบม่วงเป็นจำนวนมากนะครับ มาทำการอัปเกรดให้ตรงตามเงื่อนไข จึงจะสามารถนำไปใช้แลก Dracula ได้นั่นเอง แต่ว่าจะคุ้มค่าต่อการหามาใช้งานไหม เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันได้ในคลิปวิดีโอนี้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันในวันนี้ ผม MARK BREAKER ขอแนะนำแหล่งขายบัตรเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น Google Play Gift Card iTunes Gift Card Unipin และ Laser Go ที่ร้าน ซี จี ซี Thailand มีขั้นตอนการซื้อไม่ยุ่งยาก สะดวก ปลอดภัย มีทีมงานคุณภาพคอย support ใช้บริการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ซี ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ โดยสำหรับ Dracula นั้นอย่างที่บอกไปในช่วงเปิดคลิปนะครับว่าการที่จะเป็นเจ้าของได้เนี่ยก็จะต้องใช้สัตว์เลี้ยงกรอบทองเป็นจำนวนสูงถึง สี่ ตัวกันเลยทีเดียว ที่ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถสรุปเป็นจำนวนเหรียญทองได้เหมือนกับดอปเปลแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือราคาสูงกว่าสัตว์เลี้ยงทองทั่วไปอย่างแน่นอน แต่ในส่วนของความสามารถนั้นจะมีความใกล้เคียงกับสัตว์เลี้ยงทองในระดับทั่วไป หรือว่าสัตว์เลี้ยง limited กันแน่นะครับเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยเริ่มต้นกันที่ส่วนแรกนะครับ นั่นก็คือในส่วนของความสามารถของ Dracula นั่นเอง โดยในส่วนของ Passive Skill นั้นจะมีชื่อว่า Shadow ซึ่งความสามารถนะครับก็คือเมื่อใดก็ตามที่ศัตรูเนี่ยมีการฟื้นฟูพลังชีวิตไม่ว่าจะเป็นแบบเดี่ยว หรือว่าแบบหมู่ก็ตามที Dracula เนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเหล่านั้นทั้งหมด อีกทั้งก็ยังจะทำการลดการฟื้นฟูพลังชีวิตของศัตรูเหล่านั้นลงได้อีกด้วยในช่วงระยะเวลาสั้นๆทีนี้เรามาดูในส่วนของ Active Skill นะครับ โดยอันแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Hell Judgment ด้วยความสามารถนะครับก็คือจะทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมด ไปพร้อมๆกับการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมของเรา แต่ skill นี้เนี่ยจะมีความสามารถพิเศษตรงที่หากเราสามารถที่จะอัปเกรดไปได้จนถึงเลเวลสิบ ก็จะมี buff พิเศษเพิ่มเติม นั่นก็คือจะทำให้ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมของเรานั้น สามารถที่จะดูดเลือดได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆส่วนอีกหนึ่ง Active Skill นะครับ นั่นก็คือ Assault โดยความสามารถเนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวนะครับให้กับศัตรู แล้วก็จะทำการลด เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ของศัตรูตัวนั้นลงในช่วงระยะเวลาหนึ่ง อีกทั้งนะครับตัว Dracula เนี่ยก็จะทำการสร้างโล่ป้องกันให้กับตัวละครที่เราเนี่ยเซตให้ Dracula เป็นผู้ติดตาม แล้วก็เหมือนกันครับ หากเราสามารถที่จะอัปเกรด skill นี้ไปได้จนถึงเลเวลสิบนะครับตัวโล่เนี่ยจะหนาได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งศัตรูเนี่ยก็จะถูกลดพลังโจมตีทั้งในส่วนของ เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นเท่าตัวอีกด้วย ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า Dracula นั้นหลักๆเนี่ยก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีความสามารถในการปั่นป่วนศัตรูด้วยการลดพลังโจมตี แล้วก็ลดความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตลง อีกทั้งก็ยังมีความสามารถในการซับทีมอย่างการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครทั้งหมด แล้วก็มอบโล่ให้กับหนึ่งตัวละครที่ Dracula เป็นผู้ติดตาม แต่หากเราต้องการให้ Dracula เนี่ยมีความสามารถที่น่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่านี้ ก็จะต้องทำการอัปเกรด Active Skill ที่ หนึ่ง และ สอง ของ Dracula เนี่ยให้เป็นเลเวลสิบให้ได้ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าถ้าทำได้เนี่ยเชื่อว่า Dracula เนี่ยก็น่าจะมีความสามารถที่มีความใกล้เคียงกับสัตว์เลี้ยง Limited เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ เอาละครับเมื่อเรารู้ความสามารถทั้งหมดของ Dracula ไปกันแล้ว ทีนี้เราก็มาลองใช้งานจริงกันดูนะครับ เริ่มต้นที่โหมดผจญภัยเวลาเจอบอสเดี่ยวๆ ถ้าบอสเนี่ยไม่ได้มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิต Dracula เนี่ยก็แทบจะไม่มีบทบาทเลยนะครับ อย่างมากเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่ลดพลังโจมตีของบอสลงได้นิดหน่อย แล้วก็สร้างเกราะป้องกันที่ช่วยดูดซับความเสียหายให้กับตัวละครที่ Dracula เนี่ยเป็นผู้ติดตามได้ ส่วนในการเอาไปใช้ในโหมดที่มีศัตรูเป็นจำนวนมากนะครับ เหมือนว่า Dracula เนี่ยจะทำ damage ได้ดีใช่ไหมล่ะครับ เพราะมี Passive Skill ที่จะทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมด ถ้าศัตรูหนึ่งในนั้นนะครับทำการฟื้นฟูพลังชีวิต แล้วก็ยังมี skill Hell Judgment นะครับที่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างได้เป็นอย่างดี แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยหากเรามาดูสรุป damage นะครับเราก็จะเห็นได้ว่า Dracula นั้นอ่ะจริงๆอ่ะไม่ได้ทำ damage ได้อย่างรุนแรงเลย สาเหตุหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่า Dracula นั้นอ่ะถูกออกแบบมาให้เป็นตัวปั่นป่วนศัตรูไปพร้อมๆกับการซับทีมมากกว่าการเน้นทำ damage และในส่วนของ base status เองหากเทียบกับสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆที่เน้นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหายแล้ว Dracula เนี่ยก็มี base เอ็ม เอ ที เค ที่ค่อนข้างน้อยกว่าสัตว์เลี้ยงเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ พี วี พี Mode กันบ้างนะครับ เอาจริงๆ Dracula เหมือนถูกออกแบบมาให้ใช้ในโหมดนี้โดยเฉพาะเลย โดยเฉพาะในช่วงเปิดเกมนะครับ Dracula เนี่ยจะมีบทบาทเป็นอย่างมาก เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยแทบทุกทีมก็มักจะใส่พีทมาอยู่แล้ว แล้วก็มักจะเปิดด้วย skill ที่มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตอยู่เสมอนะครับ ก็จะทำให้ Passive Skill ของ Dracula เนี่ยทำงานในทันที นั่นก็คือความสามารถในการลดการฟื้นฟูพลังชีวิตของศัตรูทั้งหมดลงไปพร้อมๆกับการทำ damage นั่นเองแต่นอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วนะครับ Dracula เนี่ยก็ยังมีความสามารถในการที่จะลดพลังโจมตีของศัตรูลง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มากมายอะไรนักนะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็มีข้อดีตรงที่ไม่ว่าจะเจอศัตรูที่เป็นสายโจมตีกายภาพหรือว่าเวทเนี่ย Dracula ก็สามารถที่จะลดได้ทั้งหมดครับ เอาละครับทีนี้เราจะลองเอา Dracula เนี่ยมาเปรียบเทียบกับสัตว์เลี้ยงที่มีลักษณะการใช้งานใกล้เคียงกันดูบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่สัตว์เลี้ยงตัวแรกนั่นก็คือ Mistress โดยทั้งสองตัวนี้เนี่ยจะมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่หนึ่งอย่าง นั่นก็คือเน้นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ Mistress เนี่ยจะได้เปรียบกว่าในแง่ที่ status พื้นฐานนั้นจะให้ เอ็ม เอ ที เค มาเยอะกว่านะครับทำให้การสืบทอด base status ไปยังตัวละครหลักเนี่ยก็จะเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค ให้ได้มากกว่า อีกทั้งนะครับ Mistress เนี่ยยังมีความสามารถในการที่จะมอบ stack ฝูงผึ้งนะครับที่จะเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค ขึ้นมาเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวละครที่เราตั้งให้ Mistress เนี่ยเป็นผู้ติดตาม แล้วก็ตัว Passive Skill เองก็ยังจะเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค ให้อีกเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วนะครับทั้งตัวละครแล้วก็ Mistress เนี่ยจะมี เอ็ม เอ ที เค ที่เพิ่มขึ้นมามากถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแต่ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่านอกเหนือจากความสามารถในการ boost damage ให้กับตัวละครแล้ว Mistress เนี่ยก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรที่น่าสนใจเลย รวมไปถึงการสร้างความเสียหายเองก็เบากว่า Dracula ในระดับหนึ่งอีกด้วย ซึ่ง Dracula นั้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีความสามารถในการ boost damage นะครับ แต่ก็ยังมีความสามารถอื่นๆที่น่าสนใจที่ Mistress เนี่ยไม่มี อย่างเช่นความสามารถในการตัดเลือด ความสามารถในการลดพลังโจมตีของศัตรูลง แล้วก็ความสามารถในการสร้างเกราะป้องกันให้กับตัวละคร ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถึงแม้ว่า base เอ็ม เอ ที เค ของ Dracula เนี่ยจะมีไม่เยอะ แต่ว่าพอมีทั้งในส่วนของ พี เอ ที เค แล้วก็มี เอ ที เค ที่มากพอๆกันนะครับ จึงทำให้ Dracula เนี่ยสามารถที่จะใส่ได้กับทั้งตัวละครสายโจมตีกายภาพ แล้วก็สายโจมตีเวท ก็จะแตกต่างจาก Mistress ที่จะใส่ได้เพียงแค่ตัวละครสายโจมตีเวทเท่านั้นถึงจะคุ้มค่าครับ ส่วนอีกหนึ่งสัตว์เลี้ยงนะครับที่มีลักษณะการใช้งานใกล้เคียงกันมากๆ นั่นก็คือโอบารอนนั่นเองครับ โดยสำหรับสัตว์เลี้ยงทั้งสองตัวนี้เนี่ยจะมีความสามารถทั้งในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว แล้วก็แบบหมู่ที่เหมือนกัน เพียงแต่ว่า Dracula นั้นภาพรวมแล้วจะสามารถสร้างความเสียหายได้มากกว่า แต่โอบารอนนั้นก็จะมีความสามารถบางอย่างนะครับที่ Dracula ไม่มี อย่างเช่นความสามารถในการลบล้างสถานะผิดปกติของศัตรูออกไปนะครับ สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยไม่ได้รับ buff ที่เป็นประโยชน์ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ อีกทั้งนะครับก็สามารถที่จะ boost damage ให้กับทีมได้ด้วยการเพิ่มค่า เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ Critical Rate นะครับให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีม ส่วน Dracula นะก็จะมีความสามารถที่โอบารอนเนี่ยไม่มีด้วยเช่นเดียวกัน อย่างเช่นความสามารถในการลดการฟื้นฟูพลังชีวิตของศัตรูทั้งหมดลง มีความสามารถในการที่จะลดพลังโจมตีของศัตรูลงได้ อีกทั้งก็ยังจะทำการเพิ่มเกราะให้กับตัวละครที่ Dracula เนี่ยเป็นผู้ติดตามได้อีกด้วย นี่ยังไม่รวมความสามารถเพิ่มเติมหากเราทำการอัพเลเวลให้กับตัว Active Skill ของ Dracula ทั้งสองอันได้นะครับ ก็จะมีความสามารถที่เหนือเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีก ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครนะครับที่อยากได้สัตว์เลี้ยงที่จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยยืนรับ damage ได้ในระยะเวลาที่นานเพิ่มมากยิ่งขึ้น หรือว่าในทีมเนี่ยไม่มีตัวละครที่มีความสามารถในการตัดเลือด ก็สามารถที่จะเอา Dracula เนี่ยไปใช้งานได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากใครที่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงที่มีความสามารถในการ boost damage ทั้งในส่วนของ เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ค่า Critical Rate โอบารอนเนี่ยก็จะดูตอบโจทย์กว่าขึ้นมาในทันทีครับ แล้วก็มาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากรู้กันนั่นก็คือ Dracula นั้นเหมาะที่จะเอาไปให้ตัวละครไหนใช้นะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับ ด้วยความที่ base เอ ที เค ของ Dracula ที่จะทำการสืบทอดไปยังตัวละครนั้น มีทั้งในส่วนของค่า พี เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันพอสมควร ถึงแม้ว่าถ้าดูแบบละเอียดแล้วจะเพิ่มในส่วนของ เอ็ม เอ ที เค แล้วก็ Ignore MDef ที่มากกว่าก็ตามที จึงสรุปได้ว่า Dracula นั้นสามารถที่จะใส่ได้ทั้งกับตัวละครสายโจมตีกายภาพ แล้วก็สายโจมตีเวท แต่ว่าถ้าเอาไปใส่ให้กับแท้งเนี่ยก็มีสัตว์เลี้ยงที่มีความสามารถในการ boost base def แล้วก็การฟื้นฟูพลังชีวิตที่ดีกว่า หรือว่าจะเอาไปใส่ให้ตัวสายโจมตีนะครับก็มีสัตว์เลี้ยงที่ boost damage ได้ดีกว่า ดังนั้นนะครับถ้าจะเอาแบบให้เหมาะจริงๆเลยเนี่ยส่วนตัวผมรู้สึกว่าน่าจะเป็น support ไม่ก็เป็นตัวละครที่จะต้องเอาทั้ง base เอ ที เค แล้วก็มี เอ ที เค มาคำนวณ damage อย่างเช่น Monk เป็นต้นครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับสำหรับ Dracula เนี่ยก็ถือเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีความน่าสนใจในการใช้งานอยู่ในระดับกลางๆครับ ถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ เพราะว่า Dracula นั้นถึงแม้ว่าจะมีความสามารถทั้งในเรื่องของการปั่นป่วนศัตรูแล้วก็ความสามารถในการซับทีม แต่ว่าก็ขาดความสามารถที่สำคัญสำคัญไปหลายอย่างครับ อย่างเช่นความสามารถในการ Crowd Control ศัตรูหรือว่าความสามารถในการ boost damage ให้กับทีม ซึ่งถือเป็นความสามารถพื้นฐานที่สัตว์เลี้ยงประเภท support เนี่ยควรจะมี ส่วนในเรื่องของการสร้างความเสียหายนะครับ เอาจริงๆถึงแม้ว่าจะสามารถทำ damage ได้ดีกว่าสัตว์เลี้ยงที่เน้นสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างในระดับใกล้ๆกันนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ยังน้อยอยู่ดีหากเทียบกับตัวละครหลัก และนี่แหละครับก็คือรีวิว Dracula ทั้งหมดนะครับที่ผมนำมาเสนอในวันนี้ ซึ่งหากใครนะครับที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ